เปลี่ยนหน้าโทรมให้เป็นหน้าสวยด้วยวิฟสกิน เซตสกินแคร์การันตีโดยจุ๋ย วรัทยา ครีมมาร์กหน้าสูตรเข้มข้น อุดมด้วยสเต็มเซลล์จากแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์และต้นอาแกน ลดเลือนริ้วรอย กระชับรูขุมขน หน้าแลดูเรียบเนียนใส รู้สึกได้ในชั่วข้ามคืน เซรั่มองุ่นเงิน สุดยอดสารสกัดชั้นเลิศจากญี่ปุ่น ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส วิฟสกิน จุ๋ยใช้จริง เห็นผลจริง ใสจริง เด้งจริง เด็กจริง พบกับโปรโมชั่นใหม่ได้แล้ววันนี้เฉพาะที่ True Select
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมแหมใสจริงเด้งจริงเด็กจริงแน่นอนนะคะ เพราะวันนี้เราอยู่กับวิฟสกินนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยนะคะ ให้คุณผู้ชมมีผิวหน้าที่เนียนเด้งเด็กของจริงนะคะ
ค่ะ
อย่างดาราหน้าสดคนนี้เลย คุณผู้ชมไม่พูดถึงไม่ได้
ใช้แล้ว
ติดโผ top สิบ
จริง
ตลอดนั่นคือคุณจุ๋ย
ค่ะ
วรัทยาของเรานั่นเอง
ค่ะ
สังเกตผิวหน้าเธอดีๆ
เนียนมากคุณผู้ชมอันนี้คือ
จะบอกว่า
เธอแบบคือถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะบอกว่าเธอต้องทำอะไรเยอะแน่เลยเธอจะต้องไปหาหมอเธอต้องเลเซอร์เยอะแยะมากมายคุณผู้ชม
ใช่ไหม อ๋อ
แต่เธอบอกเรามาเลยว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่แล้ว
เธอคือบำรุงตัวเองในทุกๆวันด้วยผลิตภัณฑ์จากวิฟสกินของเธอเองนั่นแหละ
ค่ะ คุณผู้ชมคือต้องบอกว่าล้างหน้ามาปุ๊บ
ค่ะ
ผิวคุณจุ๋ยนี่คือยังเด้งออกมาเลยนะ
จริง
แบบไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลย เพราะว่านะคะ
ค่ะ
วันนี้เธอมีตัวช่วยดีๆ อย่างวิฟสกินนั่นเองนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยเนียนขึ้น เด้งขึ้น
ค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อวันนี้อยากท้าพิสูจน์มากๆเลย เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่มาแค่ภาพ วันนี้เราเชิญตัวจริงมาด้วยนะคะ
ค่ะ
กับคุณจุ๋ย วรัทยานินคูหาค่ะสวัสดีค่
โอ้โห
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ สวัสดี
ะ
คุณจุ๋ยคะช่วยมองกล้องนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือจะบอกว่าอยากให้กล้องซูมใกล้ๆเลยว่าผิวหน้าคือทำไมดีขนาดนี้
ค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆดูแลตัวเองด้วยนะคะจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนที่ทำงานเยอะมาก แล้วก็ใช้หน้าเยอะมากตาต้องแต่งทุกวัน
อืม อืม
หน้าต้องรองพื้นทุกวัน
ค่ะ
โอ้ขอขออนุญาตนะคะ
อะนะคะ
จริง
คุณจุ๋ย
ได้ค่ะ
ดูคุณผู้ชมคะ ลองดูนะว่าผิวคุณจุ๋ยคือ
คือเรียบ
ไม่มีรูขุมขนเนียนมากแล้วก็คือริ้วรอยต่างๆ
ค่ะ
คือก็ไม่มีเลยแทบไม่เห็นเลย
คือเราเห็นคุณจุ๋ยเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมาก
นะคะ
อันนี้บอกได้ไหมคะว่าในวงการบันเทิงเนี่ยกี่ปีละ
สิบสามสิบสี่ปีแล้วค่ะ
สิบสามสิบสี่ปี
โอ้โห
แต่เรายังเห็นคุณจุ๋ยเนี่ยสวยขึ้นทุกวันด้วยนะ
ค่ะ
คือไม่ใช่เหมือนเดิมนะสวยขึ้นทุกวัน
โอ้จริง ค่ะ
ถามกันเลยดีกว่าว่าเป็นดาราสวยๆอยู่ดีๆทำไมถึงคิดจะมาทำสกินแคร์เป็นของตัวเองได้
ก็จริงๆนะคะพอเป็นนักแสดงนะคะต้องอยู่หน้ากล้องนะคะต้องดูแล
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตัวเองในโดยเฉพาะเรื่อง
ค่ะ
จริง
ของผิวพรรณ
ค่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยเราเป็นคนไทยผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ที่เราได้ได้รับมาเนี่ยบางทีก็เป็นของต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ตรงจุดกับคนไทยเพราะคนไทยต้องการแบบว่าขาวเด้งสวยเด็กอะไรเงี้ย
ไม่ตอบโจทย์ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นก็เลยเหมือนมาสนใจตรงนี้แล้วก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
สอบถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญแล้วเข้าไปโรงงานเองนะคะดูเอกสารต่างๆเองนะคะ
ค่ะ
อืม
เพื่อให้ตอบโจทย์ผิวพรรณของคนไทยโดยเฉพาะตัวเราเองด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะจุ๋ยคิดว่าพื้นฐานคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ผิวพรรณคล้ายๆของเรานี่แหละ
นี่เลยตะลุยโรงงานเองเลยนะคะเข้าไปดูทุกๆขั้นตอน
ใช่ค่ะ
คือคุณจุ๋ยเนี่ยสกรีนเองหมด
ค่ะ
เพราะว่าไม่มั่นใจว่าแบบกลัวว่าจะไปเจออะไรไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช้เวลานานไหมคะคุณจุ๋ย
ใช้เวลานานไหมเหรอคะก็
กว่าแบบจะคลอดผลิตภัณฑ์ออกมา
นานนะคะเพราะจุ๋ยจะต้องเอ่อทดสอบผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ
และที่
อืม
ค่ะ
สำคัญนะคะเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญมากนะจุ๋ยจะส่งไปตรวจที่สถาบันต่างๆ ไม่ใช่สถาบันเดียวนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หลายสถาบันนะเพื่อเป็นการการันตีว่าจะไม่มีสารสเตียรอยด์หรือว่าสารประหลอดอย่างแน่นอน
อืม ค่ะใช่แล้วคุณผู้ชมวันนี้คือต้องบอกว่าถ้าอยากมีหน้าสวย
อืม ค่ะ
เด้งเด็กคือเคล็ดลับง่ายๆ ใช้แค่สอง step เท่านั้นเลย
ใช่แล้วให้คุณ
ค่ะ
ค่ะ
จุ๋ยแนะนำนิดนึงดีกว่าว่าเริ่มกันยังไงดี
step แรกนะคะเป็นเรื่องของเอ่อเซรั่มค่ะเพราะว่าเซรั่มเนี่
ค่ะ
นี่เลย
ยเป็นตัวพื้นฐานที่จำเป็นนะคะในการพอเราล้างหน้าแล้วเซรั่มจะเป็นตัวแรกเซรั่มเนี่ยจะช่วยในเรื่องเอ่อความขาวใสเด้ง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะความขาวใสเหมือนแบบโปร่งแสง ตัวนี้ค่ะจุ๋ยได้เอ่อเหมือนศึกษามามันจะมีสารสกัดนะคะชื่อว่า SilverVine เรียกได้ว่าองุ่นเงินเป็นสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นค่ะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขาวใสกระจ่างใสนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวช่วยเลยตัว
โอ้โห
คุณจุ๋ยเหมือน
แรก
คุณจุ๋ย
ไม่เคยได้ยินเลยองุ่นเงินคืออะไรคะ
เออจริงๆมันไม่ได้เหมือนองุ่นที่เรากินกันนะคะมันจะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะซึ่งในเอกสารต่างๆเนี่ยเขาจะพูดในเรื่องของผิวกระจ่างใส
อืม
อืมโดย
ที่ได้จาก
ค่ะ
เฉพาะเลย
สารสกัดตัวนี้ใช่แล้วเรา
อ
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าแรกๆในเมืองไทยเลยค่ะที่นำมาใช้
ืม
ค่ะ
ก่อนถือเป็นเจ้าแรกก็ได้เพราะยังไม่มีใคร
อันนี้คือนำ
ค่ะ
สนใจ
นำมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม
โอ้โหสารสกัดต่างๆ ส่วนใหญ่นำเข้าทั้งหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วต่อกันอีกขั้นหนึ่ง
แต่คุณผู้ชมคะ พอใช้เซรั่มเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณผู้ชมอยากผิวเด้ง
ค่ะ
แบบว่าแทบจะในข้ามคืน
ค่ะ
อืม
มาสก์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณจุ๋ย
มาสก์เนี่ยจะเป็นตัวแรกเลยที่เราออกมาแล้วเราก็ภูมิใจเสนอมากๆนะคะเพราะว่ามีคนใช้แล้วก็ไปบอกต่อจนทำเป็นธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นะออกจากการเป็นครูนะคะเป็นข้าราชการเลยนะคะเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาทำตรงนี้แล้วก็แบบว่า
คือทำกันเป็นล่ำเป็นสันจริงจังกันไปเลย
ใช่แต่คือเขาใช้เองก่อนแล้วเขาก็บอกต่อพอบอกต่อแล้วอุ้ยขายดีเขาเอาไปขายด้วยไง
ค่ะ อืม อันนี้ที่ใช้ดีอย่างเงี้ยคือส่วนผสมเขาคืออะไรคะคุณจุ๋ย
ส่วนผสมเนี่ยจะส่วนผสมเข้มข้นมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเป็นสารสกัดนำเข้าจากยุโรปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะมีสองตัวหลักๆเลยที่จะบอกกันนั่นคือเป็นเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ของสเต็มเซลล์นะเป็นสเต็ม
ค่ะ
อ๋อ
เซลล์จากพืชค่ะมาจากแอปเปิลแล้วก็ต้นอาแกนนะคะคือนอนหลับแล้วก็ทาพอกไว้
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
หนาๆตื่นขึ้นมาแล้วก็เด้งเลยนะคะ
อืม โอ้โหแล้วพูดกันอย่างนี้ไม่ใช่คุณจุ๋ยคนเดียวนะที่ยืนยันคุณผู้ชมคะหลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าเอาไปใช้แล้วเห็นผลจริง
ค่ะ
อันนี้คือบอกว่าเป็นแฟนคลับของคุณจุ๋ยเอง
ใช่ค่ะเป็นแฟนคลับที่ที่เราแบบเวลาจะทำผลิตภัณฑ์อะไรเราต้องให้คนรอบข้างเราลองด้วย
ลองก่อน
ค่ะ
เพราะว่าผิวพรรณแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
sensitive ไม่เท่ากันนะคะ
อืมใช่แล้วค่ะ
อืม
คือพี่เขาเป็นคนแพ้ง่ายแต่พอไปใช้แล้วไม่แพ้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
แถมเออกระต่างๆก็จางลงด้วย
เนาะคุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายสิ
คุณจุ๋ยบอกพี่พี่ท่านนี้นี่คือเป็นทหารใช่ไหม
ฝ้าฝ้าเป็นฝ้าเป็นฝ้าเป็นกระเพราะว่าโดนแดดมากเพราะเขาเป็น
เออ
ค่ะ
ทหารเพราะเขาต้องไปฝึกอะค่ะ
อ๋อและ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นลูกค้าอันนี้เป็นลูกค้าเนี่ยที่ใช้แล้วก็บอกว่าชอบมากๆ
อันนี้ ค่ะ
คือเท่า
อืม
ค่ะ
ที่ดูจากลูกค้าเนี่ยของจากวิฟสกินเนี่ยคือมีทั้งอายุเยอะอายุน้อยคือมัน
ค่ะ
ใช้ได้หมด
ครอบคลุมทุกอย่างเลยค่ะ
ครอบคลุมผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออเป็นสิ่งที่เราคิดค้นมาแล้วว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ
อืม โอ้โหอันนี้เห็นได้ชัดเลยเนาะว่า
อืมคุณผู้ชมดูภาพโดยรวมเนาะ
สีผิวสว่างกระจ่าง
เอ่อ
ใสขึ้น
ใสขึ้นมาก
ที่สำคัญคนที่เป็นสิวและไม่สามารถที่จะรักษาด้วยอะไรอยู่ๆมา
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ครีมเราแล้วก็เดินมาบอกอยู่ว่าพี่หนูดีใจมากที่พี่ทำครีมตัวนี้ออกมาเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะเจอแล้วเจอ
อ๋อ
เออพอใช้แล้วสิวมันลดลงนะคะเพราะว่าคนที่เป็นสิวบางทีเขาก็เจ็บปวดหัวใจเหมือนกันนะ
แล้วค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วอันนี้ส่วนตัวเลย่นะ
ใช
ตัวเองใช้ก็ชอบมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเซรั่มกับมาร์กเนี่ยคุณผู้ชมตัวเด็ดและดีมาก
คราวที่แล้วมา แล้วให้ไปใช้
ใช้ดีมากคุณผู้ชมใช้ไปหมดต่อเนื่องนี่ สองสามขวดกันแล้วทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเซรั่มเนี่ยซึมเร็วมากคุณจุ๋ย
คือ
ค่ะ
อันนี้ต้องขอบคุณคุณจุ๋ยอีกหนึ่งเสียงเลยนะว่า
ยืนยันเลย คืออย่างน้อยคุณจุ๋ยต้อง
<laughs>
ของดีจริงริง
พูดว่าเวลาเราสองคนใช้เนี่ยรู้สึกเลยว่าหน้ามันใช้คำว่าสว่างขึ้นอะหน้า
ค่ะ
เออ
มันใสขึ้นเราไม่ได้พูดว่าแบบอุ้ยทาแล้วขาวทาแล้วขาวขนาดนั้นนะ
ค่ะ อา
มันคือปรับผิวให้แบบดูกระจ่างดูเป็นคนผิวดี
อืม
แล้วเอาอย่างงี้
ใช่แล้ว
ว่าอย่างนั้นดีกว่า
ใช้เห็นผลดีกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้หลายๆคนอาจจะกำลังกังวลว่า
ค่ะ
ว่า
อืม
ปลอดภัยจริงไหมมีสารสกัดอะไรที่มัน
อ่า
ค่ะ
อันตรายกับเขาหรือเปล่า
อย่างที่บอกเมื่อเมื่อสักครู่นะคะว่าได้ส่งไปตรวจนะคะ
ค่ะ
ทุกๆ
ค่ะ
ค่ะ
สถาบันเลยค่ะ ก็จะไม่มีสารสเตียรอยด์และสารประหลอดที่เป็นสารอันตรายกับผิวหน้าเลย นี่คือ
อืม
โรงงานการันตี แต่เราอยากจะการันตีเพื่อลูกค้าอีกเพราะจุ๋ยแบบว่าคือจุ๋ยใช้เองพอจุ๋ย
ค่ะ ค่ะ เออ
ค่ะ
ใช้เองจุ๋ยก็ต้องแบบเรื่องของความปลอดภัยก็สำคัญ จุ๋ยก็สุ่มแล้วเอาไปตรวจ
อืม ค่ะ
อ่าเพราะเราแบบเราเป็นเจ้าของเราก็สามารถตรวจสอบได้ตรวจทานได้อีก
ค่ะ
ค่ะ
ทีหนึ่งค่ะ
อืม เห็นไหมคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้ฟังคุณจุ๋ยการันตีขนาดนี้แล้วลูกค้าเก่าก็เยอะมากๆคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ วันนี้คุณจุ๋ยจัดโปรโมชั่นใหม่มาให้กับเราพูดดัง ๆ ตรงนี้เลยว่า ราคาเดิมแต่ให้เพิ่มของแถมใช่ไหมคะคุณจุ๋ย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็น โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> แถมเยอะมากนะคะเออเซตนี้เนี่ยหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาท นี่คือลดราคามาจาก
ค่ะ
สามพัน กว่าๆแล้วนะคะ
เห็นไหม
ค่ะ
และยังจะแถมนะคะกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะ
ค่ะ
รวมถึงครีมกันแดดค่ะ
อืม
ซึ่งครีมกันแดดเนี่ยก็จะนำเสนอมากๆเลย
ค่ะ
มีคนแบบว่ามาโพสต์ใน ไอ จี ด้วยนะ
ค่ะ
แบบมา
ค่ะ
เอ่อคอมเมนต์ตอบว่าแบบใช้แล้
ค่ะ
อืม
วดีมาก เพราะว่ามันปกปิดแล้วก็เนียนใสเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นเบอร์ที่เราเลือกมาแล้วสำหรับเอ่อเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว
ค่ะ ใช่
คือทุก
ใช้แล้ว
แล้วผิวขาว
สีผิวเลย
ปรับแล้วขาวขึ้นถูกต้องค่ะ
ผิวสองสีก็ใช้ได้ค่ะคุณผู้ชมแต่คือกันแดดได้ไปในเซ็ตแล้วแน่ๆหนึ่งหนึ่งหลอด
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันในรายการได้ยินเสียงเราตอนนี้นะคะ
อืม
ให้รีบกดโทรศัพท์มาเลย เพราะจะได้รับฟรี ๆ ไปเลยนะคะ กับกันแดดโกกีวีนะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งหลอดแบบเต็ม ๆ ที่เราบอกว่าพิเศษกว่าเดิมเนี่ยแหละ
เป็นสองเป็นสองหลอดแล้วค่ะแล้ว
เป็นสองหลอดไปเลย
เรียกได้ว่าค่ะ
โกกิวีเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะซึ่
ค่ะ
โอ้โฮ
งเป็นช่วยในการบำรุงด้วยเราไม่ได้กันแดดอย่างเดียวแต่เราบำรุงเข้าไปในตัวด้วย
คือสารสกัดทุกตัวของ
อืม
VIVSKIN นี่มาจากแหล่งที่ดีที่สุดของเขาเลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากสวยใสเด้งเด็กแบบนี้แล้วแล้วก็รีบโทรมาเป็นเจ้าของกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นทหารนะคะ มันก็ต้องเจอแดด แล้วก็ผ่านการฝึกออกพื้นที่มากมาย มันทำให้หน้าเนี่ยเป็นฝ้าไปทั้งหน้าดำจนไม่อยากจะไปเจอใครๆเลยค่ะ เพราะว่าทำไมทำอะไรก็ไม่หายสักทีอะค่ะ พอรู้สึกว่าตัวเองหน้าดำมากก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาใช้ ซึ่งก็ไม่ดีขึ้น จนมาได้ลองใช้วิฟสกินเซรั่มองุ่นเงินนะคะทำให้รู้สึกว่า เอออาทิตย์แรกหน้าตัวเองดูใสกระจ่างขึ้นมาก ตรงช่วงที่เป็นฝ้าก็คือจางลง ส่วนที่ไม่ได้เป็นฝ้าก็คือแบบสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งฝ้าจางลงมากจนหลาย ๆ คนทักว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูดีขึ้น ตอนนี้ใช้มาสองเดือนแล้วก็รู้สึกว่าเออหน้าตัวเองเปลี่ยนไปมากแล้วก็ดีขึ้นมาก จนแบบเอออยากจะออกไปเจอผู้คนแล้วอยากจะแต่งหน้าให้ตัวเองสวยขึ้นมา รู้สึกขอบคุณวิฟสกินมาก ๆ นะคะเซรั่มองุ่นเงินเนี่ยที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปมากเลย
วิฟสกินนะคะจะช่วยชีวิตสาวๆ แน่นอนจากฝ้ากระจุดด่างดำโดยคุณจุ๋ย วรัทยาคุณจุ๋ยคิดและร่วมพัฒนาสูตรนะคะและใช้จริงรับรองการันตีเห็นผลแน่นอนค่ะ
อยากให้ทุกคนลองจริง ๆ นะคะ ใครอยากมีผิวเนียนเด้งเด็กวันนี้วิฟสกินมาร์คครีมช่วยคุณได้นะคะ ด้วยสูตรสารสกัดจาก Double Stem Cell ค่ะ ที่ให้ผลเห็นชัดเห็นเร็วเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าด้วยกัน รวมถึงยังมีสารสกัดอื่น ๆ อีกมากกว่า สิบ ชนิดจากยุโรปเลยค่ะ
และวันนี้มาพร้อมกับเซรั่มองุ่นเงินนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าของคุณขาวสว่างกระจ่างใสฝ้ากระแลดูจางลงแน่นอนด้วยส่วนผสมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นเงินจากญี่ปุ่นน้ำแร่นะคะ จากเทือกเขาแอลป์ จี พี โฟร์ จี นะคะ สารสกัดจากแพลงก์ตอนอีกต่างหากรับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ
วันนี้อยากผิวดีง่ายมาก ๆ คุณผู้ชม สอง ตัวเท่านั้นช่วยได้นะคะ ตอนแรกให้ใช้ตัวเซรั่มองุ่นเงินก่อน ทาเป็นประจำเช้าและเย็นนะคะ ส่วนวันไหนอยากหน้าเด้งหน้าฟูหน้าอิ่มหน้าเนียน ใช้มาสครีมไปเลยตอนกลางคืนเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวรับรองสวยใสกันทุกคนค่ะ
และวันนี้โปรโมชั่นนะคะทำให้คุณเนี่ยหน้าขาวสว่างกระจ่างใสเนียนเด้งเด็กได้ในราคาคุ้มๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
คุณผู้ชมคะของแถมนี่คือที่นี่ที่เดียวนะ ถ้าคุณไปซื้อข้างนอกซื้อที่อื่นนี่ไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน วันนี้โทรมาคุณผู้ชมได้นะคะ ตัวครีมกันแดดที่เป็นรองพื้นในสูตรโกกีวีนะคะ ทั้งปกปิดปกป้องบำรุง หนึ่ง หลอด พร้อมทั้งกระเป๋าน่ารักน่ารักจากวิฟสกินหนึ่งใบค่ะ
แล้วรีบโทรกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าคุณสั่งซื้อทันในโชว์ รับไปเลยฟรีๆกับกันแดดเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ เป็นสูตรโกกีวีนั่นเองอีกหนึ่งหลอดฟรีค่ะ
พอกให้หนานี่ค่ะหลังล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็ใช้มาร์คของ VIVSKIN นะคะ ทาลงไปบนใบหน้านะคะ สามารถที่จะใช้ได้มากกว่าปกตินะคะ คือพอกหนาๆได้เลย แล้วก็หลับไปเลยค่ะ ตื่นมาล้างหน้าอีกทีนะคะ ก็จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของใบหน้า
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลาย ๆ คนบอกว่าเอ๊ะคุณจุ๋ยผิวดีอยู่แล้วหรือ
ค่ะ
อ่า
เปล่าก็พูดได้สิเป็นดาราก็ผิวดีคุณผู้ชม อยากให้มาฟังทางนี้หน่อย ให้มาดูภาพกันหน่อยค่ะ
คือจริงๆคุณคุณจุ๋ยเป็นคนผิวดีอยู่แล้ว
คุณจุ๋ยคะ
แต่ว่าคุณจุ๋ยเจองานแบบนี้คือแต่งหน้าหนักหน้าเต็มมาก
ไม่ บางทีบางทีเจอแดดก็มีอาการพงกับอาการแพ้เหมือนกันนะคะไม่เออไม่คือเราต้องดูแลมันถึง
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ดีนะคะ
ค่ะอืม
แต่อันนี้ดูหนักมากกว่าปกตินะคะ
อันนี้คือกำไลมาศที่กำลังจะ on air ในอังคารหน้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจุดเล่นเป็นผีเนี่ยจุดจะต้องแต่งหน้าเอฟเฟกต์โดยใช้
ค่ะ
airbrush นะคะ แล้วก็พ่นเป็นแบบเนื้อกาวอ่ะเป็นสี
เอ
โอ้โ
ผสมเนื้อกาวเป็นสีเทา
อ
ห
ทั้งหน้า ใส่ลงใส่เลือดเติมเส้นเลือดอะไรมาก
ค่ะ
โอ้โ
มายนะคะ
แล้วถ่ายกี่ชั่วโมงคะอันนี้
ห
โอ้ทั้งวันสิคะ
โอ้โห
กลับ
คุณผู้
แล้ว
บ้านมานี่รู้สึกแบบเหมือนมันร้อนหน้าเพราะว่ามันอบ
ชม ใช่ใช่มันอุด
อ๋อ
มาก
ตันไว้อยู่บนหน้า
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณจุ๋ยบอกว่าอัดมาร์ทเลยอัด
เนาะ
ก็อัดมาร์กเลยค่ะพอล้างพอ
มาร์ทเข้าไปเลย
ค่ะ
ล้างหน้าอย่างสะอาดเสร็จแล้วนะคะ คือโปะมาร์กเลยแล้วก็ตื่นเช้ามาหน้ามันก็เหมือนเดิม
ค่ะ อืม
คือมาร์คที่เราพูดคือตัวนี้เลยคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
จริง ๆ คุณจุ๋ยบอกว่าแอบกรี๊ดตัวนี้เป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ เป็นตัวแรกที่เราภูมิใจมากค่ะ
ค่ะ เพราะว่าออกคลอดออกมาเป็นตัวแรกด้วยใช่ไหมคุณผู้ชมอยากให้ดูเนื้อนิดนึงคำว่าเข้มข้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องใช้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นประจำก่อนนอน ถ้าวันไหนรู้สึกว่าจะออกไปปาร์ตี้ออกไปเดทมีงานสำคัญ
ค่ะ
แนะนำเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเนื้อเขาจะแบบ
ข้นมาก
แค่เอาออกมานี่ก็ดูเข้มข้นมากแล้ว
เมื่อวานเลิกเที่ยงคืน
อืมค่ะ
ค่ะ
กลัวว่าวันนี้จะหน้าเหี่ยวเลยต้องโปะเหมือนกันเมื่อ
เนี่ย ค่ะอัดนิดนึง
อันนี้คือเที่ยงคืนเหรอคะหน้า
คืนค่ะ
คุณผู้
ค่ะ
เมื่อกี้ซูมเข้ามายังเนียนกริบอยู่เลยนะคะพี่จุ๋ย
ชม คุณจุ๋ยเนี่ยคือแค่จ๋าแบบวนๆเนี่ยคือรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันนุ่มอ่ะมันดูแบบทำให้
อืม
ค่ะ
ผิวใสขึ้นผิวเนียนขึ้น
แต่คนกลัวจะเหนอะไม่เลยประมาณ
ค่ะ
สิบห้า วิมันก็ซึม
ค่ะมันก็
เออคนกลัว
ค่ะ
จะซึมหมดเลย
ว่าเอ๊ะจะไปเลอะหมอนอะไรหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ค่ะ
เพราะว่ามาก่อนนอนถูกไหมคะ
เลย ดีมากตัวนี้ใช้เองจริง ๆ ค่ะ
แล้วทีนี้คุณจุ๋ยบอกว่าส่วนผสมเองก็สำคัญเช่นเดียวกันอันนี้มาจากไหนยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ เอ่อก็จะมีสเต็มเซลล์ที่เป็น double stem cell นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็นำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันนี้ก็จะช่วยกระตุ้นเอ่อเรื่องของคอลลาเจนอิลาส
ค่ะ
ค่ะ
ตินนะคะ ให้ผิวเนี่ยดูเด้งงนะ
ค่ะ
อืม
คะเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สารสกัดที่ช่วยในเรื่องการขาวใสเนี่ยนะ
โอ้โฮ ค่ะ
ค่ะ
คะก็จะมีมากมายวันห้าหกชนิดแล้วก็อีกอีกสามสี่ชนิดเนี่ยเป็นเรื่องทำให้เรื่องริ้วรอยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วนอก
ก็คือสามารถที่จะแก้ปัญหาทุกจุด
ใช่แล้วนอกจากมาร์กยังไม่พอคุณจุ๋ยก็ออกมาต่อตัวนี้เลยเซรั่มนะคะ
ค่ะ
จริงๆคือใช้ก่อนมาร์กก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นประจำทุกวัน
เช้าเย็น
อันนี้คือสารสกัดหลักๆของเขาคืออะไรคะคุณจุ๋ย
อันนี้ก็คือเป็น SilverVine ค่ะซึ่งจะเป็นสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะในช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะจริงๆยังมีตัวอื่นอีกแต่นี่คือเป็นตัวหลักในการเรื่องของความกระจ่างใส
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้คือรูปสองทีนะ ซึมลงไปใต้ผิวแล้วคุณผู้ชมซึม
ซึมแล้วซึมแล้วค่ะ
ค่ะ
เร็วมากโอ้โหอันนี้คือช่วยในเรื่องสว่างกระจ่างใสของผิวโดย
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะเลย และทีนี้เนี่ยกระแสเป็นยังไงบ้างพอคุณจุ๋ยออกสองตัวนี้มา
ค่ะ จริงๆตอนแรกออกมาร์คมาเนี่ยคนก็จะแบบว่าใช้ดีมากแต่ว่าพี่จุ๋ยให้ใช้อาทิตย์ละสามวัน
ค่ะ อืม
มันน้อยเกินไ
ค่ะเออ
วันเว้นวัน หนูอยากใช้ทุกวันเช้าเย็นน่ะพี่จุ๋ยช่วยออกเป็น
ปค่ะ
daily use ได้ไหมก็เลยออกมาเป็นตัวเซรั่มเพราะว่าเซรั่มเนี่ยก็เป็นพื้นฐานของการบำรุงหน้าในในในทุกขั้นตอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
และอันนี้คือหลายๆคนใช้และติดใจมากทั้งผู้หญิงผู้ชายดารานะคะ เซเลบริตี้หลายๆท่าน
ส่วนใหญ่เขา feedback กลับมาจะเป็นเรื่องของอะไรคะ
เออใช้แล้วหน้าดีขึ้นค่ะยิ่งเออ
อืม
อืม
ถ้าผู้ชายใช้เนี่ยคือเขาเป็นคนไม่ค่อยบำรุงกันพอมาเจอสารสกัดที่มันแบบอัดแน่นเต็มอย่างเงี้ยดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หน้าเขาจะดีขึ้นมาอย่างแบบรวดเร็วอะค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคุณผู้ชมคือ
โอ้โห ค่ะ
อาศัยแค่ว่ามีวินัยนิดนึงคุณผู้ชมทาต่อเนื่องให้เป็นประจำนะคะ
อืม
ผิวคุณจะสวยใสเนียนเด้งเลย แล้วก็อันนี้นะคะ ท่านนี้เป็นผู้ใช้จริงอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ใช้คนแรกๆเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ฝ้าลดลงจริงๆจังๆเลยค่ะแล้วเขา
เห็นชัดมาก
ค่ะ
ไปเออใช้อะไรอย่างอื่นมามันก็ไม่ดีอ่ะเออ
ค่ะ
อืม
มันของเราเนี้ยมันก็คือดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่แพ้ด้วยอืม
อืมแล้วคุณจุ๋ยบอกเลยว่ากว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณจุ๋ยเองนี่ลงไปเองเลยทุกขั้นตอนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะต้องไปโรงงานเองนะคะก่อนที่จะไปโรงงานเนี่ยต้องไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะและดูเอกสารต่างๆว่ามันจะมีสารสกัดอะไรบ้างที่เราอยาก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ได้แล้วคิดว่ามันจำเป็นต่อคนไทยอะไร
อืม
อื
เงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
ม
จริงๆอ่ะเราเองเราก็ไม่ใช่แบบกูรูอะไรมากมาย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากพอเราอยู่วงการนี้เรารู้ว่าผิวต้องการอะไร
อืม
ค่ะ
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 คือเอาเป็นว่าผิวเราต้องการความใสความเนียนความเด้งคือขาดอะไรไม่ได้เลยหน้าเราต้องดีแต่คุณผู้ชมถ้าเราใช้เซรั่มแล้วใช้มาร์กแล้ว
ถูกต้อง
ถ้าคุณไม่ปกป้องมัน
ค่ะ
มันก็จะกลับไป
ค่ะ
อืม
เป็นปัญหาเดิมๆ อย่างที่บอกไปไม่ใช่มาเล่นๆ วันนี้เรามา
ค่ะ
พี่ไม่มาเล่นๆ
อีกหนึ่งตัวนะนั่นก็คือครีมกันแดดนะคะ สูตรโกกีวีคุณผู้ชมคะทั้งเป็นบำรุงปกป้องนะคะ ปกปิดในเวลาเดียวกัน วันนี้อย่างที่บอกไปคุณจุ๋ยใช้เองทุกตัว
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ลองมาแล้วค่ะ
อันนี้จะบอกเลยนะคะตอนปีใหม่ค่ะไปประเทศเกาหลีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คือผิวมันแห้งอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดังนั้นพอจุ๋ยลงกันแดดปุ๊บจุ๋ยไม่ลงแป้งเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเนียนปื๊ดเลยถ่ายลงถ่ายรูปมาสวยงาม
ไหนขอชมนิดนึงนะคะ
อันนี้เป็นคุณจุ๋ยใช้ก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหม
อันนี้เปรียบเทียบ
อุ้ย
คือสีผิวดูกระจ่างใสขึ้นเลยและเนียนขึ้น
ค่ะ
นี่
มากๆนะคะ
ใช่แล้วคุณผู้
นี่
อย่างรอยเส้นเลือดเนาะ
ชม
ต่างเลยเห็นไหมคะ
ก็ดูมอง
ค่ะ
มือซ้ายมือขวา
ไม่เห็นเลยทีเดียว
ค่ะอ่ะตัดกลับมานิดนึงคุณผู้ชมเป็นจ๋าอีกหนึ่งคน
ค่ะ
คือจะบอกว่าจ๋ากับคุณจุ๋ยเนี่ยคนละสีผิวกัน
อ่า
ค่ะ
แต่เวลาทาออกมาคุณผู้ชมคะด้วยความเนียนความเด้งของเขาคุณผู้ชมคะ คือเบอร์เดียวกันนะสีเดียวกันเห็นไหมคะ
คือมันดูไม่โดดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าสีที่เราเลือกมาเนี้ยทุกคนใช้ได้เหมาะกับผิวสีสาวไทยอย่างแน่นอน
นี่เลย ค่ะ ถูกต้องนะคะไม่มี
ค่ะ มี
ค่ะ
ความลอยแน่นอน
สีผิวแบบไหนก็ก็ใช้ได้เพราะว่านี่เป็นแบบ natural ค่ะ
แล้วเห็นคุณจุ๋ยบอกว่าเวลาบางวันเนี่ย วันไหนต้องการเบาๆ สบายๆก็คือทาตัวนี้แล้วก็แป้งฝุ่น
ค่ะ
จบเลยไหมคะ
เอ่อจบเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากเขียนคิ้วเติมแก้มนิดๆน่ารัก
นิดนึง
สวย
อ่า
เนาะ
แล้ว
สวย
เผยผิวใ
เพราะฉะนั้น
แล้ว
สๆค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมคะจะได้หลอดนี้เนี่ยไปฟรีๆเลย แล้วเขาไม่ใช่แค่ปกปิดปกป้องนะ
ค่ะ
เขาช่วยบำรุงอีกด้วย เพราะเขามีสารสกัดจากโกกีวี
ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
นั่นเอง จากเกาะเจจูที่คุณจุ๋ยบอกไปวันนี้อยากได้ฟรีแล้วแล้วก็ต้องรีบโทรมานะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ไม่ให้ที่ไหนแล้วนะเพราะว่านี่ขนหน้าแข้งจะร่วงแล้วนะ
คือไม่มีแล้วคุณผู้ชมไปหาข้างนอกไม่ได้แน่นอนที่นี่ที่เดียวที่
ค่ะ
True Select โทรมาเลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณอยากมีผิวที่เนียนเด้งเด็กวันนี้ใช้เซรั่มคู่กับมาสครีมรับรองผิวดีไม่อยู่ไกลคุณแน่นอนรีบโทรมาเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่หมดนะมีอีกนะของแถม
ค่ะ
วันนี้นะคะได้โกกีวีไปเลยกันแดดอีกหนึ่งหลอดพร้อมทั้งกระเป๋าน่ารักน่ารักจากวิฟสกินอีกหนึ่งใบ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่พอเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมอยากให้คุณรีบโทรตอนนี้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณซื้อทันในรายการ คุณจะได้กันแดดฟรีๆไปอีกหนึ่งหลอดเลยเรียกได้ว่าได้กันไปสี่ชิ้นแบบอัดแน่นอัดเต็ม
อืม
ถ้าถ้าเรา
แบบนี้เลย
กระเป๋านี่ก็คือใส่นี่เลยครีมกันแดดแล้วก็เครื่อง
หาร ค่ะ
พกพาเนาะ
สำอางเลยพกพาเลย
โหเห็นไหมครบเลยครบเซต
โอ้โห
ค่ะ
แล้วถ้าเราหารพี่ล่าเมื่อกี้เราหารกันเท่าไหร่นะ
ค่ะ ไม่ถึงห้าร้อย
สี่ร้อยกว่าบาท
อย่าหารอย่าหารเดี๋ยวตกทางนู้นตกใจเดี๋ยวหนูตกใจ
คุณจุ๋ยอย่าตกใจนะ โอเคค่ะ วันนี้คุณผู้ชมรีบโทรมาเป็นเจ้าของวิฟสกินผิวดีอยู่ไม่ไกลคุณแน่นอนค่ะ
ค่ะ
โทรมาเลยค่ะ